สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะมาแนะนำเกี่ยวกับสมุนไพรสำหรับคนที่เป็นมะเร็งตับ ตับอักเสบ ไขมันพอกตับเท่านั้นนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็น Liver Alpha นะคะ สำหรับคนที่เป็นโรคอื่นไม่ต้องกินเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรพิเศษซึ่งเป็นสูตรเข้มข้น โดยเฉพาะในในสารสกัดของ Milk Thistle นะคะ หรือว่าตระกูลของ กูต้าหรือว่าสมุนไพรที่เกี่ยวกับตับ ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะของ สกัดนะคะ ก็คือสกัดไม่ใช่ raw herb นะคะ ก็ มาแนะนำซึ่งตอนนี้ ก็มีตัวเลขสูงขึ้นมากอย่างที่บอกว่าหลังจากที่ เราฉีดนะคะ ก็มีศัพท์ใหม่ก็คือ Turbo Cancer แล้วก็เรื่องของตับยังบอกว่าเมื่อไหร่ที่ท่านเป็นมะเร็งตับหรือเกี่ยวกับตับนี่คือร่างกาย ร่างกายและอวัยวะที่ทนที่สุดคือตับค่ะ ใหญ่ที่สุดหนักที่สุดแข็งแรงที่สุดคือตับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เราตับอักเสบไขมันพอกตับ แต่ช่วงนี้ไขมันพอกตับจะเยอะเนื่องจากว่าร้านกาแฟประเทศไทยมีเยอะที่สุดนะคะ คนที่กินหวานกินมันนะคะ ก็จะเป็นโรคไขมันพอกตับเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเป็นถึง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็มาฝากไว้นะคะ อะไรที่เราป้องกันก็อันนี้อย่าไม่ต้องไม่ต้องป้องกันนะคะ อันนี้คือ ท่านเป็นมะเร็งตับ ตับอักเสบ ไขมันพอกตับเท่านั้นนะคะ Liver Alpha สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ GoodIdeaTV นะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะดูกันชัดๆนะคะ สมุนไพร Alpha Liver หรือว่า Liver Alpha ได้หมดนะคะ สำหรับมะเร็งตับไขมันพอกตับตับอักเสบเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่เป็นไม่ต้องกินค่ะ เป็นสมุนไพรเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์.